ขออนุญาต
พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ประเภทประชาชนนะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะใครที่กำลังเดินทางมามาแจ้งไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจับฉลากให้นะคะ
อ่า ตั้งให้ด้วยครับตั้งให้ด้วยครับ ตีโดนก่อนรับแก้วเลยนะฮะสองใบเลยนะครับ แก้วเก็บทั้งความร้อนได้แล้วก็ความเย็นได้นะครับ มาฮะมาลุ้นกันเลยนะครับ ตีโดนลูกขาวห้ามโดนลูกดำนะครับ ห้ามโดนลูกดำนะครับ ถ้าโดนนี่จบเลยนะฮะจบเลยนะ ถ้าโดนนี่จบเลยนะครับที่ต่อแถวมานี่จบเลยนะฮะ ถ้าโดนนี่จบเลยนะครับ ก็ถือบอกไม่ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ง่ายนะครับ มาฮะ ลูกเดียวนะครับลูกขาวเท่านั้นนะครับ อ้าวไปเรียบร้อยฮะ ยังมีลุ้นกันนะครับไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย มาดูนะว่าใครจะโดนนะครับ ลูกเดียวห้ามโดนลูกดำเด็ดขาดนะครับ ถึงโดนลูกขาวแล้วโดนลูกดำก็ถือว่าฟาวล์นะครับ ต้องลูกขาวเท่านั้น แล้วเฮ้ย เอาละฮะเอาละถ้าโดนนี่ถือว่าจบเลยนะครับ แล้ว เฮ้ย ยังฮะยังนะครับ ยังได้อีกถ้าโดนแล้วเฮ้ย ต้องโดนลูกขาวนะครับห้ามโดนลูกดำนะครับ ลูกขาวตีโดนมาโดนลูกดำก็ไม่ได้หรือลูกที่ตีมาโดนลูกดำก็ไม่ได้นะครับ ต้องเอาลูกขาวเพียวๆเท่านั้นนะครับแล้ว เฮ้ย ไม่ต้องพลาดเลยนะครับ ยังให้ลุ้นกันอยู่นะครับยังให้ลุ้นกันอยู่ มาอ้าว ลูกนี้ ไม่ต้องรีบนะครับโอกาสท่านมีแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะครับ เฮ้ย วางตั้งให้ด้วยครับวางตั้งให้ด้วยครับ โอกาสท่านมีแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ต้องรีบ โดนลูกขาว เพียวๆเท่านั้นนะครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ มาเลยฮะ ลูกนี้ แล้วโอ้ มาครับ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบถ้าโดนนี่ถือว่าจบเลยนะครับ แล้ว เอาแล้วเสร็จตัวเล็กอะตัวเล็กตีโดนจบเลย ตีโดนจบเลย ลูกนี้ เฮ้ย ดูแล้วคนตีเนี่ยมีแต่คนแช่ง แล้ว เอาฮะ อ่ะ ดูซิว่าโอ้กี่ขั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ไปกี่ขั้นแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้โดนดำนะครับเห็นอยู่นะฮะโดนดำอยู่นะครับ เกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว ถ้าง่ายไปเดี๋ยวกลัวไม่ถึงท้ายๆ อ่าฮะเดี๋ยวท้ายๆมา จบเลยนะใครที่โดนจบเลยนะครับ เอาฮะอยากจะรู้ครับใครเป็น สุดยอด ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบโอ้โหเสร็จนี่ถ้าไปถึงพี่เหลิมนี่เสร็จเลยนะบอกกันนะ ถ้าไปถึงพี่เหลิมนี่เสร็จเลยนะ แล้ว โอ้โห เสร็จถึงที่ เสร็จผมว่าไม่ถึงที่เหลิมว่าเสร็จตัวเล็กข้างหน้า ลูกนี้โอ้ เอาละฮะเอาละ ถึงพี่เหลืองหรือเปล่าโอ้โห บอกให้ตีลูกขาวตีลูกดำ เอาละครับมาดูพี่เหลืองนะเดี๋ยวเสร็จตัวเล็กแล้ว แล้วเอ๊ะโดนดำครับโดนดำโดนดำครับโดนดำ โดนดำครับโดนดำ โอ้โห โดนดำนะครับทั้งลูกตีและลูกขาวก็ต้องไม่โดนลูกดำเลยนะครับ โอ้โหมาถึงพี่เหลืองจนได้แล้วเฮ้ย เอาละ โอ้โหเมื่อกี้ตัวเล็กถือว่าตีโดนนะถือว่าตีโดนนะแต่มันลูกขาวไปถอยหลังนะครับ แล้ว
ขออนุญาต
มา
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากรุ่นทั่วไปนะครับที่สมัครมาลงรายชื่อแล้วจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก่อนได้นะครับฝนตกหยุดก่อนได้นะครับ
เราจะทำการจับฉลากให้เลยนะครับ
ฝนตกหยุดก่อนได้ครับ โอ้โห ไม่หยุดเลยเหรอฝนตก ดูเลยฝนตกไม่กลัวเลยอ่ะ โอ้โห หยุดได้นะครับใครจะหยุดหยุดได้นะครับ
ไม่ได้แล้วใจรัก
ไม่หยุดกันเลยอ่ะ หยุดได้นะ เอา เอา หยุดได้นะครับหยุดได้นะครับโอ้โห หยุดได้นะครับหยุดได้นะ โอ้โห
นั่นแหละระยะนั้นแหละ ฝนตกแล้วโปรโมชั่น
แล้วแต่ แล้วแต่นะ
ผมไปต่อแถวมาพ่อมา
หยุดก่อนได้นะครับหยุดก่อนได้นะครับ เอ้าเรียบร้อยแล้วโอ้โห จบแล้วครับผู้โชคดีจนได้ครับนี่ฮะโอ้โห